สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ
Ciao, ciao.
วันนี้วานมาเดินตอนเช้านะคะ
Mm.
ออกกำลังกายกับคุณย่า
Eh.
ดูค่ะ บรรยากาศ เรามาไหว้คุณปู่ด้วยค่ะ คุณปู่ท่านเสียนะคะ เรามาไหว้คุณปู่ลมแรงมากเลยค่ะ ทุกคนดูบรรยากาศ นี่ ดูค่ะ เจอผักด้วยวิโซ เห็นไหมคะ ผักชี
Se lo vuoi raccogliere,
แต่วานไม่กล้าเก็บค่ะ ทุกคนค่ะ กลัวหมามันมันไปฉี่ใส่ เพราะมันต่ำมากเลยดู ดูพื้นที่ มีผักให้เก็บเยอะเลย แต่วานไม่กล้าเก็บค่ะ ทุกคนค่ะ นี่ผักชี ดูค่ะ มีคนออกมาเดินออกกำลังกายช่วงเช้า นี่นะคะ บรรยากาศ ตอน เช้าค่ะ
Guarda, vedi, questa è cicoria raccoglie
อืม
quella amata, vedi?
อือฮึ
Cicoria.
Sì, come noi comprare in magazzino อือฮึมากับคุณย่าออกกำลังกายค่ะทุกคนค่ะ
Eh. Eh.
วันอยู่แต่บ้านเครียดค่ะทุกคนเดินออกกำลังกายตอนเช้าช่วงไม่มีคนเยอะ ต้องห่างๆคนไว้ค่ะ อันนี้ก็คือ ที่เก็บศพนะคะ เป็นบ้านหลังเล็กๆตัวนี้คือที่เก็บศพเพิ่งไปไหว้คุณปู่มานี่ค่ะ บรรยากาศตอนเช้าแปดโมงครึ่งค่ะทุกคน หลังจากออกกำลังกายแล้วพวกเราก็จะออกพากันไปทานข้าวที่บ้านคุณย่าค่ะ นี่แหละค่ะ บรรยากาศ คุณย่าชี้ให้วานดูผัก
Vedi?
ชี
Ah.
ผักชี ที่วานชอบทานนะคะ ดู
Prossima volta porto un coltello, guarda, della cicoria.
อืม สี่
Vedi quando ce n'è, guarda.
ต้านเตอืม เยอะมากเลย
Poi non vedo cacca di cane, credo che c'è.
คุณย่าบอกว่าวันหลังเอาที่เก็บมาด้วย จะได้มาเก็บผักไปทาน นี่นะคะ คือบรรยากาศ มาเดินกับคุณย่าค่ะทุกคน แค่สองคนนี้ค่ะ สามารถเดินด้วยกันได้ ไปกับแจมาลาแจมาไม่ได้นะคะ ทุกคนค่ะ เพราะว่าเขาทำงานเขาเจอคนเยอะ นี่นะคะนำภาพบรรยากาศช่วงเช้านะคะ มาฝากว่าเราทำอะไรกันนะคะ ช่วงเช้าวันก็ออกมาเดินกับคุณย่าแบบนี้นะคะ ตอนเช้าเกือบทุกวันค่ะ
Questa è un'altra entrata del cimitero.
อืม
Un'altra strada.
Sì, però qui sono strada per macchina passare anche.
Questa è autostrada, guarda.
Ah, autostrada.
Ah,
Ah.
Carrefour, quando vai a Carrefour da quella parte.
E qui sono vedere per mangiare, vero?
Sì,
Ah.
questa qua.
นี่ผัก
Eh.
ผักที่คุณนอนนาแจละ
Però quando non ci sono i fiori, guarda.
เอาไปทอด อ่าฮะ Fiori viola, vero?
Eh,
อือฮึ
io- quello là se lo prendi, guarda, che fai così, è, è dolce, eh,
Dolce อ่า sì sì
sì.
ดูค่ะ เดินดูผักป่าค่ะ ดูทาง ทางปิดไม่ค่อยมีรถเห็นเอวิโซเจตาเนี่ย
Oi, ah,
แกตันติคาเนี่ยแล้วเราปอตาวันดูค่ะว่าได้แล้วเราสิโคอะไรล่ะ
ah, giù, però.
คนออกมาเดิน
Se vuoi correre, corri, Juan, eh?
No,
Capito?
no corre.
E poi mi aspetti, torni indietro e poi vai avanti e corri.
No, no, corre solo no. Dopo.
Tanto qua non c'è nessuno. Poi corri.
อันนี้ก็จะเป็นฟาร์มพวกมะกอกนะคะ มะกอกที่เขาใช้ทำน้ำมันมะกอกนะคะ ทุกคนนี่จะเป็นภูเขา แบบนี้นะคะ ก็จะมีคนออกมาเดินออกมาวิ่งเล่น ตามตรงนี้มีรถผ่านด้วย คุณย่าไปตรงโน้นละเดินดูค่ะ คุณย่าบอกว่าถ้ามาเดินคนเดียวห้ามเดินละอันตราย เพราะหมู่บ้านที่วานอยู่มันไม่เหมือนทางภาคเหนือนะคะ ทุกคนค่ะ เราต้องระวังวานไม่กล้าเดินคนเดียวนะคะ ถึงบอกให้คุณย่าออกมาเดินด้วย นี่นะคะ พัสดุ ขยะเขาก็มาทิ้งแบบนี้นะคะ นี่ เห็นไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นเส้นทางไปอีกต่างจังหวัดหนึ่งนะคะส่วนมากทางอิตาลีก็จะทำน้ำมันมะกอกเยอะมากดูค่ะ มีคนออกมาเดินเป็นคู่เลยกับคุณย่าตลอดค่ะไปไหนไปด้วยกัน Buongiorno.
Eleonora non riusciva più, non è
นี่ก็ทางขึ้นไปบนเขานะคะนี่ค่ะทุกคนเราอยู่ข้างบนเมืองที่เราอยู่นะคะ บ้านหมู่บ้านที่เราอยู่ก็คือตรงนี้
Anche il mare da lontano.
ทะเลเห็นไหมคะสีฟ้าตรงโน้นเราขึ้นมาสูงแล้วนะคะ เดินกับคุณย่านี่ทางตลอดข้างทางมีแต่ป่านะคะ ป่าไอ้มะกอกนะคะ นี่ทางเล็กๆเป็นแบบนี้ค่ะเดินมาถึงตรงนี้แล้วคุณย่า
Vedi con la bici come arrivano.
ก็มีคนถีบจักรยานด้วยนะคะ ออกกำลังกายอยู่แถวนี้ไม่ได้ดิ
Io da sola manco vengo qua.
อืม เดินลงเขาค่ะทุกคนกับ คุณย่า
Sai che vedi?
อือฮึ E poi mangiare?
No,
No.
quella no, lo so. Che prima le teneva pure zia Diana davanti al cancello, è com'è bello.
Sì? Ah, ah, ah. Sì, ho visto in eh, casetta di zia Diana.
Ah.
Guarda c'è macchina, c'è bici.
Mm.
ดูค่ะ เขาปั่นจักรยานขึ้นเขา เราเดินลงค่ะ ไม่ค่อยมีรถผ่านนะคะ ตรงนี้ มีแต่ป่าสองข้างทาง คุณย่าจะเก็บ ดอกไม้ป่าค่ะ Quando vuoi. Uno? Ok. อืม นี่นะคะนั่นก็คือ
Vuoi vai più avanti.
ที่วานขึ้นไปแต่ก่อนนะคะ ตรงนี้ กระแสนแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นฟาร์มพวก เจ้าของเขามีนะคะ เห็นไหม มะนาว
Che belli numeri sono.
อือฮึ โอเค เราเดินลงค่ะ เราไม่ขึ้นไปนะคะ ตากับคุณย่า อันย่าโม เดินลงเขาค่ะ คุณย่าท่านปวดเข่า เดินขึ้นเขาไม่ได้ไกลค่ะ E tento dove dove noi là o qua?
Cosa?
Camminando due.
Allora, Juan, eh, con la macchina si va qua.
อืม
Si cammina.
อันนี้ก็คือทางนะคะ ทางไปบ้านเรา เดินกลับค่ะทีนี้ทุกคน ไป Andiamo.
Una stella, le ha costruite tutte di nonno.
อือฮึ อือฮึ ตอนนี้พวกเราเข้ามาในเมืองแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ
Ah.
นี่กับคุณย่า นี่ค่ะในเมือง เข้ามาในหมู่บ้านแล้วค่ะ มาถึงหมู่บ้านแล้ว เดินประมาณห้ากิโลค่ะ ทุกคนค่ะ ไปแล้วค่ะ ทุกคนมาถึงบ้านแล้วค่ะ สวัสดี Buona Pasqua, buona estate di tutti.
Ma la moda ancora essere Questo è sempre alto, è la sua impressione della Sacra di San
Happy Easter ค่ะทุกคน ค่ะ
Dal punto di vista strettamente etimologico, la
ดูค่ะ
Michele vuole
วันที่พระเยซูเกิดและก็
che egli è
สวรรคตพร้อมกันนะคะ ของคนยุโรปและอเมริกันค่ะ คนที่นับถือคริสต์นะคะ
a ricordare
ทุกปี นะคะ
Quando tu ne vuoi due?
ma al tempo
No, uguale come vuoi prima.
l'ubbidienza,
Quando voleva io prendo.
personale
นี่ค่ะคุณย่า
nei confronti di Dio.
นี่คือดอกไม้ที่เรา
Queste rocce raccontano una storia
ไปเดินเมื่อเช้านะคะคุณย่าเอามาด้วย
di quale lavoro incredibile sia stata la progettazione e la costruzione di questa abbazia.
Aspetta. Guardi, questa nonna preparato. นี่นะคะ
Scala dei Morti, lo scalone
ไก่งวง อบชีสนะคะคุณย่าทำนี่เมนูอิตาเลียน ดอกอาร์ติโชกอบคุณย่าทำให้วานค่ะวานชอบแล้วก็ขนมนี่นะคะ
Attraversando la Francia fino a qui.
Pasqua เทียขนมปาสกัวค่ะไอตัวนี้ธัญพืชนะคะ
Fino ad arrivare alla porta
อบชีส
la porta che
แล้วก็มอสซาเรลล่า แล้วก็พาสต้า
che rappresentava
นี่กระดูก
il momento
อันนี้คือกระดูกแพะนะคะ อบของคุณย่าวานไม่ทานค่ะ เราไม่ชอบกิน แต่วานชอบกระดูกหมู คุณย่าแกก็จะทำให้ดูแกจัดโต๊ะเรียบร้อยแล้ว มีแค่เราค่ะ
Marziale. Ebbene, la
สถานการณ์แบบนี้ก็อยู่ครอบครัวใครครอบครัวมันนะคะ
Dio nella storia.
มาบ้านคุณย่าต้องมีซอสมะเขือเทศค่ะทุกคนค่ะ นี่ ซอสมะเขือเทศกับเนื้อไก่งวงอบนะคะ คือตุ๋นตุ๋นนะคะ ตุ๋นในซอสมะเขือเทศ แล้วก็พาสต้ารอให้มันน้ำเดือดนะคะ วันไม่ทานพาสต้าแต่วันจะทานขนมปังกับหมูตุ๋นซอสมะเขือเทศค่ะ ตัวนี้ แล้วมีอะไรอยู่ข้างใน ตัวนี้ แล้วก็น่าจะเป็นขนมปังอบค่ะ อยู่ในนี้นี่คุณย่ากำลังเตรียม Buona Pasqua นะคะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ
Buona Pasqua.
A tutti. อืม Due. Ciao tutti.
Ciao a tutti.
เจเลยเจมมาก
Vedi, va.
เอาของขวัญมาฝากดูดูเอาหมาด้วยวันนี้ตั้งแต่มีโควิดมา เจล่ากับเจมาอยู่บ้านก็เลี้ยงหมานะคะ เอาหมามาเลี้ยงเป็นเพื่อน เจล่าไม่ได้ออกไปไหนอยู่กับหมาค่ะ ส่วนเจมาทำงานวันเพิ่งกลับมาจากจ่ายตลาดเจ้าเจล่าเจมาเจ้าที่มาเย่ตู Mamma mia, ti fai visita al dottore?
Hai visto com'è grande?
Sì, molto veloce.